เรียกว่าเป็นประเด็นฮือฮาเลยทีเดียวเมื่อมีรายงานว่าหนูน้อยวัยเพียง 9 ขวบ พบนิ่วในท้องจำนวนถึง 56 ก้อน และเมื่อทางแพทย์ทำการตรวจร่างกาย โดยสรุปสาเหตุต้นตอ ก็ทำเอาฮือฮาเข้าไปอีก เพราะหลายๆ คนถึงกับอุทานเลยว่าที่ผ่านมาเราทำร้ายลูกเราโดยไม่รู้ตัวหรือไม่ ตามข้อมูลรายงานของโซฮูสมาคมสตรีพยาบาลในประเทศจีนได้ส่งต่อภาพการผ่าตัดนิ่วในไตในเมืองเทียนจินที่ทำให้เกิดกระแสถกเถียงจากสาธารณชน ผู้ป่วยเป็นเด็กชายอายุ 9 ขวบ ถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลด้วยอาการปวดท้องอย่างรุนแรง ซึ่งจากการตรวจร่างกายแพทย์วินิจฉัยว่ามีอาการปวดบริเวณไต ภาพอัลตราซาวด์พบวัตถุแปลกปลอมจำนวนมากภายในไต การผ่าตัดนิ่วในไตทางผ่านกล้องทำได้อย่างรวดเร็ว และแพทย์ได้นำนิ่วขนาดต่างๆจำนวน 56 ก้อนออกจากร่างกายของเด็กชาย ภาพหลังการผ่าตัดสร้างความปั่นป่วนในโลกออนไลน์ในประเทศที่มีประชากรหลายพันล้านคน 2 เดือนก่อนเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเด็กชายได้เล่าให้พ่อกับแม่เกี่ยวกับอาการปวดท้องของเขาว่า ความเจ็บปวดเกิดขึ้นเบาๆเป็นระยะเวลาสั้นๆแล้วหายไป ซึ่งเขาจึงไม่ได้ให้ความสนใจเท่าที่ควร กระทั่งวันหนึ่งจู่ๆเด็กชายก็ปวดท้องอย่างรุนแรงและปัสสาวะเป็นเลือดทำให้ในเวลานั้นพ่อกับแม่จึงรีบพาตัวเด็กไปโรงพยาบาล หลังจากเข้ารับการตรวจแพทย์สรุปว่าเด็กชายมีนิ่วในไต แม่ของเด็กชายวัย 9 ขวบถึงกับตกใจอย่างมากกับอาการป่วยของลูกชาย โดยเฉพาะหลังจากที่แม่ฟังคำอธิบายและคำแนะนำของแพทย์ ตามที่แพทย์อธิบายนิ่วในไตเกิดขึ้นเมื่อปัสสาวะเข้มข้นและแร่ธาตุต่างๆเกิดกรดยูริก แคลเซียม โซเดียม ออกซาเลต ที่ไม่ละลายน้ำจะเกาะกันเป็นนิ่ว ก้อนนิ่วมักจะมีขนาดแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับเวลาและระดับของการทับถม นิ่วในไตมักจะไม่อยู่นิ่งในตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งของไต แต่สามารถไหลไปตามการไหลของปัสสาวะและตกลงไปในท่อไตและกระเพาะปัสสาวะได้แพทย์กล่าวว่านิสัยการกินในแต่ละวันมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อสุขภาพของเด็ก สาเหตุหลักที่เด็กชายวัย 9 ขวบมีนิ่วในไตมากถึง 56 ก้อนนั้น มาจากการรับประทานอาหารที่ไม่เป็นไปตามหลักวิทยาศาสตร์ ควบคู่ไปกับการเสริมแคลเซียมและวิตามินดีที่มากเกินไปเป็นระยะเวลานาน ทำให้ร่างกายมีแคลเซียมส่วนเกินเกาะติดกันจนแข็งเหมือนหิน รวมกับการขาดการออกกำลังกายด้วย ซึ่งเมื่อได้ยินเช่นนี้ผู้เป็นแม่ถึงกับสะดุ้งเพราะคำพูดของหมอเป็นเรื่องจริงและตระหนักถึงความผิดของเธอเพราะมักจะเลี้ยงลูกชายด้วยอาหารรสเค็มและเนื้อสัตว์เยอะๆตามความชอบของลูกชายเช่นไก่ทอดเฟรนช์ฟรายฮอทดอกและดื่มน้ำอัดลมอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้เธอยังกลัวว่าลูกของเธอจะเตี้ยกว่าเพื่อนร่วมชั้นแม่จึงให้ทานแคลเซียมเสริมเข้าไปจำนวนมากโดยหวังว่าลูกจะมีส่วนสูงที่โดดเด่น แคลเซียมเป็นแร่ธาตุที่พบมากที่สุดในร่างกาย90%ของแคลเซียมที่อยู่ในกระดูกและฟันส่วนที่เหลืออยู่ในกระแสเลือดและเนื้อเยื่อต่างๆแคลเซียมมีหน้าที่หลักในการรักษาความแข็งแรงของกระดูกและเป็นตัวส่งสัญญาณไปยังเซลล์และเนื้อเยื่อทั่วร่างกายเพื่อให้หลอดเลือดและกล้ามเนื้อหดหรือคลายตัวรวมทั้งเกี่ยวข้องกับกระบวนการแข็งตัวของเลือดและช่วยในการส่งสัญญาณของระบบประสาท ศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์ณรัฐพลเจริญพันธ์เมธีวิจัยอาวุโสเปิดเผยว่าเราควรรับประทานแคลเซียมเสริมหรือยาเม็ดแคลเซียมเมื่อมีข้อบ่งชี้ชัดว่าร่างกายขาดแคลเซียมส่วนเด็กหรือผู้ใหญ่ที่ยังไม่สูงอายุควรรับประทานแคลเซียมตามที่สำนักโภชนาการกรมอนามัยแนะนำโดยปรับอาหารให้มีแคลเซียมในปริมาณที่เหมาะสมการเสริมแคลเซียมมากเกินแทบจะไม่ได้ประโยชน์ทั้งนี้หากรับประทานแคลเซียมเกินกว่าปริมาณที่แนะนำโอกาสเกิดโทษจากแคลเซียมจะมากกว่าประโยชน์อย่างแน่นอนโดยเฉพาะหากมีการรับประทานสูงกว่าปกติ 2-3 เท่าขึ้นไปอาจเพิ่มโอกาสที่ทำให้เกิดนิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะ หรือเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจหรือโรคทางสมองบางชนิดได้ แน่นอนว่ายุคนี้สมัยนี้นอกจากหน้าตาดีอย่างเดียวก็คงไม่ได้แล้วเรื่องความสูงก็เป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างมากซึ่งเหล่าบรรดาพ่อพ่อแม่แม่ก็พยายามสรรหาอาหารเสริมมาให้กับลูกตัวเองได้รับประทานเพราะอยากให้ลูกตัวเองสูงโดดเด่นแต่การสรรหาแคลเซียมนั้นพ่อแม่ดันลืมศึกษาข้อมูลการรับประทานจนทำให้สิ่งที่หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับลูกแต่ดันกลับกลายเป็นโทษให้กับลูกตัวเองโดยไม่รู้ตัวจากข้อมูลพบว่าแคลเซียมที่เด็กควรจะได้รับจะอยู่ที่ประมาณ 1,000 มิลลิกรัมต่อวันเท่านั้นและหากทานอาหารครบทั้ง 5 หมู่ก็มากพอสำหรับร่างกายที่จะดูดซึมนำไปใช้ได้แล้วเช่นนม 1 กล่องก็จะมีแคลเซียมปริมาณ 250 มิลลิกรัมไข่ไก่มีแคลเซียม 150 มิลลิกรัมหรือชีส 100 กรัมก็จะมีแคลเซียม 750 มิลลิกรัมเลยทีเดียว ซึ่งถ้าผู้ได้เห็นภาพถ้าวันหนึ่งน้องๆทานไข่ 2 ฟองนม 2 กล่องและชีสนมวัวหรือว่านมแพะอีก 30 กรัมผักผลไม้อื่นๆก็จะได้แคลเซียมที่เพียงพอในแต่ละวันแล้ว ทั้งนี้การทานแคลเซียมที่มากเกินไปมีผลทำให้หยุดกระบวนการสร้างเนื้อเยื่อใหม่ของกระดูก ซึ่งกล่าวง่ายๆก็คือแคลเซียมที่เยอะเกินไปจะทำให้กระดูกแข็งตัวเร็ว หรือที่เรียกว่ากระดูกปิดก่อนวัยอันควร ลดโอกาสการยืดของกระดูกทำให้หยุดสูงได้ นอกจากนี้ยังส่งผลต่อร่างกายด้วย หากทานแคลเซียมที่มากเกินไปและไม่สามารถดูดซึมนำไปใช้ได้หมด ก็จะเกิดการสะสมตามกล้ามเนื้อตามอวัยวะต่างๆ และผลที่ตามมาก็จะเกิดความเสี่ยงที่จะเกิดโรคต่างๆได้ เช่น ปวดตามกล้ามเนื้อ นิ่วในไต หินปูนในเต้านม มะเร็งเต้านม หินปูนในหลอดเลือด และหลอดเลือดตีบตัน ดังนั้นการทานอาหารตามปกติในวัยเด็กที่อยู่ในช่วงวัยเจริญเติบโต จึงเพียงพอแล้วที่ร่างกายจะได้รับแคลเซียม อะไรที่น้อยเกินไปและมากเกินไปก็ย่อมไม่ส่งผลดี ดังนั้นการวางแผนและการศึกษาข้อมูลให้เหมาะสม จึงเป็นสิ่งสำคัญที่พ่อแม่อย่างเราๆควรรู้ก่อนที่จะสายเกินไป